นึกว่าไม่มา นึกว่าหลอก ลุงมาแล้วจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็รอจนลุงป้ากลับมาเนาะไปส่งทนายค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ลุงมาแล้วลุงมาแล้วนะคะ
มาแล้วมาแล้ว เราไม่ได้ขึ้นหัวข้อรอลุงนะคะแต่ก็มาแล้วนะ อ้าวอ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะป้าก็กลับมาแล้ว
แล้วค่ะสวัสดีค่ะลุงป้ามา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ่อช่างพงน้องไอเดียครับ โอ้บอบอบอครับโสดอยู่ครับ บอบอฮันมีครับฮันมี
ใครจะเข้าไปข้างในจะเข้าไปมันบังกัน ไปที่ไหนที่ไปทางโน้น
ครับ ครับน้องใหม่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งผ่านการฝึกขับรถมามาเลยครับ อยู่เฝ้าไหมล่ะ
ไปแล้วแล้วแล้ว
ลงใหม่ก็ได้
ปิดเสียงแล้วบอกป้า
ปิดแล้ว stop แล้วปิดเสียงแล้ว ปิดแล้ว
ปิดเสียงปิดเสียง
ปิดหมดแล้ว
เพราะว่าหนูว่า ไม่ได้มีเวลาทานเลย ทุกคนเอาข้าวกล่องไปหมดหรือยังคะ
เออแม่บอกหอมโอ้แม่แม่บอกแม่ผู้ใหญ่นึ่งหุงข้าวยังไม่สุก
ข้าวอีกอันหนึ่งหม้ออยู่ป้า
รอก่อนรอก่อนนะคะรอก่อน
คือป้านี่ไง
ครับแม่มาแล้วเด้อข้าว
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาไว้ทาน
พอดีลุงป้าเพิ่งทราบข่าวค่ะ พอดีแอนแอนเพิ่งบอกป้าเมื่อกี้ค่ะ พวกเราก็เพิ่งทราบข่าวเหมือนกันค่ะเรื่องพ่อบ่าวหอม
อาการเอาตามที่แม่หมอหอมบอก
ค่ะก็ตอนนี้แม่บ่าวหอมไลฟ์อยู่นะคะ เอฟ ซี ก็สามารถไปดูที่ไลฟ์ได้
อาการหนักอะไรไหม คุณแม่กรองที่ขับมาจากไหนอ่ะ
ไม่ดูใครมีอะไรเยอะไม่ทราบ
แฮมคุณสายน้ำนะคะเปลี่ยนชื่อตลอด
เป็นพี่บ่าวหอม
หนึ่งเติม
เยอะ นะเรา
ไม่ยังยังเองว่าเราความหวาน
หมดแปดนาทีแล้วลุงเขาบ้าน
ไหน
ลุงเขาบ้านบอกก็ต้องให้เพื่อนดอกเอานาที
บอกคอยยังไม่ได้อัพเลย
โอทีบอกลุงอย่าเพิ่งเข้าบ้านวะ
คอยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน
พ่อบ่าวหอม
คุยกันเรื่องบ่าว
ต้องรอดูอาการเลือดออก
แม่บ่าวหอมบอกไม่เป็นอะไรมาก
เป็นไรเนาะ
ค่ะ เพราะบ่าวหอมแกอัดคลิปบอกไม่เป็นไรมากแต่รถพังเยอะ อ๋อค่ะ
รถคง
ดีค่ะไม่เป็นอะไรเยอะเนาะนะคะแต่รถก็จะเป็นหนัก
กลางคืนไม่ได้ใส่ครับกางเกงในใครพาใส่กลางคืนครับ
หูเนาะบอมแมมเนาะ โอเครับทราบ
F เอฟ ซี ไปดูที่ไลฟ์มาแล้วค่ะลุงบอกว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่รถพังยับ เยอะอยู่
รถนะยังมีอะไรซ่อมคน
ใช่ แกเป็นห่วงรถ ตอนที่แม่เขาโทรไป
ลุงรู้แล้วค่ะกำลังถามหาคุยกันค่ะคุณวัฒนานะคะ
เนี่ยคุยกันตรงเนี้ยค่ะ แม่แม่แกอยู่มุกดาหาร
ตรงไหน
อันนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุ เอฟ ซี ค่ะช่วยไปที่ไลฟ์แม่บ่าวหอมด้วยนะคะ ถามว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ่อเหตุที่เกิดขึ้นเกิดที่ไหนนะคะ ระหว่างทางเกิด
ยังไม่รู้ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะพอดีลุงก็ยังทราบ เออให้โทรหาเนาะอ่ะเดี๋ยวให้แม่แม่อันนี้โทรเนาะ
กินข้าวแรงบ่
บ่าวหอมเกิดอุบัติเหตุ
ขอบคุณค่ะคุณโมน
อยู่โรงพยาบาล
ลุงก็เป็นห่วงเช่นกันนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะลุงก็เพิ่งทราบข่าว
รู้แล้ว
พวกเราเองก็เพิ่งทราบข่าวเช่นกัน
พ่อบ้านบ่าวหอมเกิดอุบัติเหตุค่ะ
สวัสดี
ไม่เป็นไร
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาล
หัวใจบวกบวกสองดวงนะคะ ก็แม่บ่าวหอมก็จะไปถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วละ มากดให้แล้วนะคะป้าจ้า
นะ
ป้าคำใสป้าคำคำพองจากเดนมาร์
ตอนนี้ลุงกำลังต่อสายคุยกับทางแม่บ้านบ่าวหอม
หวยเล็กแม่น
ใช่ค่ะ
ก็สวัสดี
เป็นไรมากไหมแม่ทินก็คงไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะเพราะว่าถึงมือหมอแล้วนะคะตอนนี้
มากดกระดิ่งให้แล้วนะ
ลุงกำลังติดต่อ
ป้าคำใสป้าคำพองจากเดนมาร์กค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เพิ่งเข้ามาฟังมีอะไร
เอสนะคะหัวใจบวกคุณจันยาลุงหอม
ผมรู้ตั้ง
ปลอดภัยนะคะ
ก่อนนะ
จ้า
ขอบคุณนะ
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะอยู่โรงพยาบาล
โอเค
จ้า
ค่ะลุงมาแล้ว
ก็สวัสดี
ลุงกำลังดูไลฟ์สดนะคะที่เอ่อโหนหวยนะคะ
พลอย
อาการของพ่อบ่าวหอมนะคะ
ไม่ค่ะแม่พ่อบ่าวหอมนะคะบ่าวหอม
นอนรอดูอาการ
ไปไปกูได้เสียเอาเขาไปเอาเด้อมาแล้วค่ะมาแล้วรอบสองหมอหมอที่สองแล้วค่ะ
ดูหน้า
เนี่ยแล้วก็หล่น มุกทหาร กดให้แล้วจ้าเพิ่งเสร็จงานมีอะไรแอนขอชม แอดว่าปกสวยมากขอบคุณมากค่ะพี่แอนสายเรียบสวัสดีค่ะ
อันนี้ได้เอาแล้ว
เจ๊จินนะคะ
ให้บ้านนอก เจ้าได้
รู้ตัวรู้เรื่องดีขอบคุณที่สำราญมากค่ะวันนี้ลุงกำลังดูไลฟ์สดนะคะที่โรงพยาบาลมุกดาหาร นะคะของช่อง
ใครเป็น
หนหวยอยู่นะคะ
อะไร คะแม่ พ่อบ่าวหอมอุบัติเหตุลดลงค่ะ รถยับเยินหมดเลย
พี่คำเอก Channel สวัสดีแอนกดไลค์ให้แล้วครับ
พ่อบ่าวหอมเป็นไรเหรอลงรถลง
แกไปคนเดียวเองพี่วรรณาสวัสดีค่ะพี่บัวหลวงสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เลย ไม่ใช่ให้ให้ดูได้ได้ไหม
พี่อารีสวัสดีค่ะให้หัวใจพลังบวก
ที่ที่เขาจดไว้ให้
เออใช่แล้ว
เออ
เออเดี๋ยวลงได้เลยพศ
เออทำให้หน่อย เดี๋ยวให้ว่างก่อนไม่ทำไม่ให้ทำตอนนี้เอาไว้นี่เดี๋ยวโทรศัพท์ ให้ทำตอนว่าง
กดว่างนะ
ไปเอาข้าวกินนั่นนะ
เอากินอิ่มแล้ว
ไข่
ลุงก็ลังถามข่าว ของ เบาหอม
เอ่อพี่สุรไม่รู้จักกันแต่ก็รักและผูกพันลุงป้าพี่สุริยาบอกนะคะค่ะขอบคุณมาก พี่พันนิสาให้หัวใจพลังบวกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขับรถตกข้างทาง จะกลับไปนี่
เขาเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ให้มันครบแล้วหมดกระบวนกันมา
ผิดนะผิดมันกินเนี่ยมันโหตาย
โอเคค่ะตอนนี้ลุงกำลังดูอยู่ค่ะ ลุงกำลังดูไลฟ์อยู่ ค่ะดูลุงดูไลฟ์ที่โรงพยาบาล
ออกมาแล้วหนึ่ง
แต่โรงพยาบาลเพิ่นบ่นอนเลยเนาะเพิ่นบ่ตรวจ
ไม่ใช่พ่อบ้านมาหอมแน่นอนแม่บ้านน่ะไม่
เลยวงเวียน มีคู่กรณีไหมครับแค่ลงผู้เดียวเนาะ
แล้วแล้วขวามือตรงนั่นน่ะ ขวามือตรงแยก เดี๋ยวเราจะไปดูรถนะไอ้สี่ไปเก็บรถก่อนนะแล้วค่อยกลับมา
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะน้องจอยคุณที่สอบหน่อยค่ะ
สวัสดีพี่เทียมด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะตอนนี้หน้าบ้าน
ตอนนี้ลุงกำลังดูไลฟ์สดนะคะของ
ใช่ไหมคะ
เอ่อโรงพยาบาลมุกดาหารอยู่นะคะ เกี่ยวกับอาการของพ่อของสุริยันนะคะ ซึ่งขับรถลงข้างทางนะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
คุณรจนาขอบคุณค่ะจ่ายจ่ายนะคะ ขอบคุณวิไรนะคะ
ค่ะลุงน่าจะทานข้าวมาค่ะพี่หันษา พอดีลุงเพิ่งกลับมานะคะเอเอ็นก็เลยบอกป้านะคะ ลุงก็เพิ่งทราบ
สวัสดีร้อยสี่ท่านนะครับตอนนี้
ข่าวเช่นกัน
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ